หลายท่านก็จะมีความสับสนกันนะครับวันนี้เราก็เลยมาพูดกันตรงนี้ก่อนครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูเรื่องของรายละเอียดนะครับก็ตัวกิจกรรมทางกายครับถ้าโดยหลักๆใช่ไหมครับส่วนใหญ่ทุกท่านมักจะ มีส่วนที่จะทำอยู่แล้วนะครับโดยหลักๆก็ส่วนใหญ่ก็เป็น4ที่หลักๆนะครับที่แรกก็คือที่บ้านนะครับตัวกิจกรรมทางกายเนี่ยก็คืออาจจะเป็นงานที่บ้านที่เราทำครับ โดยทั่วไปอย่างถ้าเกิดว่าคุณผู้ชายคือในเรื่องของอะไรครับพวกล้างรถจัดแต่งต้นไม้ทำสวนนะครับลักษณะพวกนี้นะครับส่วนของสุภาพสตรีก็อาจจะเป็นในเรื่องของพวกทำอาหารนะครับซักเสื้อผ้าอะไรต่างๆพวกนี้งานบ้านอะไรต่างๆพวกนี้อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของกิจกรรมทางกายที่ตัวเนี้ยนะครับในปัจจุบันก็หลายๆท่านหรือว่าหลายๆบ้านก็เริ่มอาจจะมีลดน้อยลงนะครับเพราะงั้นในตัวพวกนี้เราก็ต้องหาส่วนเสริมนะครับอันที่2คือในเรื่องของการเดินทางครับการเดินทางเนี่ยถ้าในปัจจุบันก็ส่วนใหญ่บางทีเรามองแค่ในเรื่องการทำงานนะครับเราเดินทางไปทำงานอะไรต่างๆจริงๆแล้วทุกอย่างครับเราต้องการที่จะเดินไปหาเพื่อนนะครับเดินทางไปหาเพื่อนนะเพื่อนอยู่บ้านใกล้ๆเพื่อนอยู่ไม่ไกลมากนะครับคราวนี้ก็อยู่ที่วิธีการนะครับอย่างบางทีอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันเนี่ยนะครับบางท่านก็อาจจะด้วยการใช้เครื่องทุ่นแรงนะใช้จักรยานนะครับใช้รถอะไรต่างๆนะครับหรือบางคนใช้เดินเลยนะครับมันก็จะมีเรื่องของการที่ใช้กิจกรรมทางกายที่เพิ่มมากขึ้นนะครับแต่บางท่านนะครับด้วยความที่เพื่อนอยู่แค่นี้บางทีปุ๊บโอ้โหเราก็ใช้เครื่องทุ่นแรงอย่างเดียวเลยนะครับ มอเตอร์ไซค์รับจ้างหรือพวกรถโดยสารอะไรต่างๆพวกนี้นะครับอันนั้นก็อาจจะทำให้ตัวกิจกรรมทางกายในข้อที่2นี่น้อยลงนะครับส่วนข้อที่3ครับอันนี้ก็คือในเรื่องการทำงานนะครับการทำงานก็คงต้องดูครับว่าลักษณะงานของแต่ละท่านก็แตกต่างกันนะเพราะงั้นกิจกรรมทางกายก็อาจจะแตกต่างกันครับงานบางอย่างอาจจะมีใช้ในเรื่องของร่างกายค่อนข้างเยอะนะครับบางอย่างอาจจะใช้ร่างกายที่ในข้อจำกัดหรือว่าไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับหรือว่าอยู่ในท่าทางนั้น เดิมนานๆด้วยซ้ำนะครับซึ่งอันนี้อาจจะเกิดผลอันอื่นด้วยเข้ามานะครับเพราะในตัวพวกนี้นะครับ ก็คงต้องเอามารวมกันครับทั้ง3อันทั้ง3อันคือที่บ้านนะครับถ้าเราไม่ค่อยได้ทำเลยนะครับเรื่องการใช้ในเรื่องการเดินทางนะครับซื้อของใกล้บ้านไปเจอเพื่อนอะไรต่างๆหรือไม่ว่าไปทำงานนะครับเราลดน้อยลงอีกนะครับอันที่3ในตัวที่เราต้องใช้กับที่ทำงานเราก็น้อยอีกนะครับมันต้องเป็นช้อยที่4นะครับอันนี้แหละครับคือในเรื่องของการออกกำลังกายนะครับหรือว่างานอดิเรกที่เราต้องพยายามที่ทำไงให้เราต้องใช้ร่างกายที่เพิ่มมากขึ้นแต่ถ้าย้อนกลับครับบางท่านถ้าเกิดมีว่าโอ้โหกิจกรรมทางกายโอ้โหทำงานบ้านเยอะอยู่แล้วนะครับโอ้ทำทั้งวันเลยบางท่านนี่แบบโอ้ชอบทำงานบ้านอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็โอเคผ่านละข้อ1นะครับหรือว่าข้อ2ในเรื่องของการเดินทางอะไรต่างๆโอ้เราใช้เยอะอยู่แล้วนะครับงั้นข้อที่3โอ้ทำงานอีกนะทำงานเราก็ใช้อยู่แล้วเพราะงั้นไอ้ตัวข้อที่4เนี่ยเราอาจจะให้น้อยลงได้นะครับงั้นตรงนี้ทุกท่านน่าจะเห็นภาพแล้วนะครับงั้นบางท่านนะครับก็เลย หาความ สมดุลไม่ได้ใช่ไหมบางท่านเราโอ้ปุ๊บสามอย่างเราไม่ค่อยได้ทำเลยนะเราเลยต้องไปเน้นเรื่องการออกกำลังกายนะครับหรือโอ้สามอย่างเราทำแล้วเพราะงั้นเราก็ไม่มีแรงออกกำลังกายแล้วจริงๆแล้วก็ถือว่าถ้าเราทำอย่าง หมายถึงว่าให้สัดส่วนที่เหมาะสมแล้วก็ตรงนั้นก็ไม่น่ามีปัญหานะครับก็สามารถที่จะทำได้ครับเพราะอย่างน้อยเราก็มีกิจกรรมทางกายที่มากอยู่แล้วนะครับโอเคนะครับอย่างน้อยอันนี้ก็เป็นตัวพื้นฐานนะครับว่าแยกกันนะครับว่าระหว่าง ตัวกิจกรรมทางกายกับการออกกำลังกายนะครับคราวนี้เรามาดูครับ เวลาที่เราจะออกกำลังกายหรือทำกิจกรรมทางกายเนี่ยนะครับทุกอย่างนะครับอาจจะต้องมาดูว่าเอ้ยทำไมเราต้องขยับนะร่างกายนะครับแล้วก็อันที่2ก็คือในเรื่องของการขยับเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันก็เป็นตัวหนึ่งที่บ่งบอกถึงในเรื่องของตัวความฟิตของร่างกายนะครับแต่ฟิตตัวเนี้ยนะครับที่เราเข้าใจกันกับฟิตที่เป็น FITT เนี่ยตัวเนี้ยมันมีความแตกต่างยังไงเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับอันที่3ก็คือเรื่องของขั้นตอนการออกกำลังกายครับ ผมว่าหลายท่านจริงๆแล้วบางทีเราก็มองข้ามจริงๆหลายท่านทราบอยู่เลยนะครับว่าต้องมีขั้นตอนอะไรบ้างแต่บางทีเรามองข้ามครับเราอาจจะคิดว่าเราก็นี่ก็แค่เราออกกำลังกายแค่เพื่อสุขภาพบางทีบางอย่างเราก็อาจจะมองข้ามแต่จริงๆแล้วทุกอย่างมีส่วนสำคัญนะครับตัวอีกตัวหนึ่งก็คือในเรื่องของตัวควบคุมครับตัวควบคุมเวลาที่เราออกกำลังกายหรืออะไรต่างๆเนี่ยครับหรือว่าสิ่งที่บางอย่างที่กิจกรรมทางกายมันแตกต่างการออกกำลังกายเพราะว่าบางทีไม่มีตัวควบคุมครับอย่างเช่นถ้าเราออกกำลังกาย เราทำกิจกรรมทางกายด้วยการเดินไปหาเพื่อนนะครับการเดินของเราก็คือผ่อนคลายใช่ไหมเราไม่ต้องมาทำเวลาว่าเราต้องเดินต่อเนื่องกันให้ได้ 3,900 เราต้องเดินต่อเนื่องให้ได้สปีดเท่านี้นะหรือเราต้องเดินให้ได้ระยะเท่านี้เพราะเราไม่มีตัวควบคุมแต่ในทางกลับกันครับถ้าเรื่องของการออกกำลังกายก็ต้องมีควบคุมครับใช่ไหมวันนี้นะเราต้องการเดินให้ได้5กิโลวันนี้เราต้องการวิ่งให้ได้10กิโลวันนี้เราต้องการเดินให้ได้300แคลอรี่นะครับวันนี้เราต้องการ เดินให้ได้ระยะทางเท่านี้อะไรต่างๆพวกนี้นะครับมันก็คือสิ่งที่แตกต่างอีกหนึ่งส่วนนะครับเพราะฉะนั้นตัวควบคุมก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญนะครับอันต่อไปครับข้อจำกัดและทางเลือกครับซึ่งอันนี้นะครับจริงๆแล้วเดี๋ยวที่เราต้องมาคุยก็คือเพราะหลายท่านนะครับเพราะแต่ละคนมีความแตกต่างมีความเฉพาะเจาะจงเพราะงั้นในส่วนหนึ่งเนี่ยครับบางทีเราอาจจะเห็นคนในวัยเดียวกันคนที่กลุ่มเพื่อนเราหรือว่าที่ เราคิดว่านะครับมีความใกล้เคียงกันนะครับบางอย่างเขาทำได้เราอาจจะทำไม่ได้ก็ได้หรือบางอย่างเราอาจจะทำได้ดีกว่าเขานะครับงั้นในตัวพวกนี้นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูซินะครับ5อย่างนี้นะครับว่าเราจะบริหารจัดการกับเรื่องพวกนี้ได้ยังไง